EA Sport ผู้ผลิตเกมคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ ได้ทำการถอดทีมชาติรัสเซียและสโมสรของรัสเซีย ออกจากเกมฟุตบอลฟีฟ่า 22 แล้ว ซึ่งเป็นผลมาจากการตัดสินใจบุกเข้ารุกรานยูเครนของกองทัพรัสเซีย ท่ามกลางการประณามของประชาคมโลก โดยทางนี้ EA Sport ก็ได้ออกมาแถลงการเพิ่มเติมว่า ขอแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับประชาชนชาวยูเครน และเรียกร้องให้เกิดสันติภาพ รวมถึงเรียกร้องให้ยุติการรุกรานยูเครน เหมือนกับคนทั่วโลก เพื่อเป็นไปตามนโยบายของฟีฟ่าและยูฟ่าสองหุ้นส่วนทางธุรกิจของเรา EA Sport จึงได้เริ่มกระบวนการถอดทีมชาติรัสเซีย และทุกสโมสรจากรัสเซียออกจากผลิตภัณฑ์ EA Sport ฟีฟ่าของเราทั้งหมด ซึ่งประกอบไปด้วยฟีฟ่า 22 ฟีฟ่า Mobile และฟีฟ่าออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันรัสเซียก็ได้ถูกแบนจากการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบเพลย์ออฟแล้ว และยังส่งผลให้สปาร์ตากมอสโก ถูกขับออกจากการร่วมลงแข่งขันในศึกยูโรปาลีกอีกด้วย